สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันที่เคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการให้น้ำต้นใหญ่ๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับในช่วง หน้าแล้งนะครับว่า ให้กี่ครั้งนะครับหรือว่ากี่วันให้ ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะให้น้ำทุกวันนะครับ เพราะว่าอากาศ แห้งนะครับหรือว่าความชื้นในอากาศนั้น ไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมนะครับมีน้อยนะครับ ความชื้นในอากาศมีน้อยนะครับแล้วก็ปล่อย ให้น้ำนะครับ ถ้าเป็น ปลูกในปลอกซีเมนต์แบบนี้นะครับเราก็ปล่อยน้ำให้เต็มนะครับ ให้ล้นออกมา ได้นะครับ ก็ล้นออกมาไม่เยอะนะครับในการให้น้ำสำหรับต้น ที่ปลูกในท่อซีเมนต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปล่อยใส่เต็มแล้วก็ ใส่ด้านนอกนะครับด้านนอกนะครับ ที่น้ำ ล้นออกมาไม่ทั่วถึงนะครับ พอระบบรากนะครับก็จะออกมา ด้านนอก ปลอกซีเมนต์นะครับมีบางส่วนนะครับ แต่จะลึกลงไปนะครับ ก็ ต้องให้ชุ่มไว้ก่อนนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมการให้น้ำนะครับ ให้น้ำต้นใหญ่นะครับหลายๆปีนะครับ 4-5 ปีนะครับ หรือว่าประมาณ3 ปีขึ้นไปนะครับเราก็จะให้น้ำทุกวันนะครับ ระบบรากนะครับของต้นใหญ่ๆนะครับจะออกมาเยอะนะครับก็ต้องการ น้ำนะครับ และระบบรากนะครับก็จะดูด น้ำและอาหารนะครับไปหล่อเลี้ยง ลำต้นได้เพียงพอนะครับในช่วงที่มี ลูกอ่อนนะครับ ช่วงที่มีลูกอ่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ บางจันก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับในช่วง เดือน ธันวาก็มีนะครับปลายเดือนธันวานะครับแล้วก็ต้นเดือนมกราก็มีนะครับ แล้วก็ ถึงวันนี้นะครับก็ยังผสมเกสร ไม่เสร็จสิ้นก็มีนะครับบางจันนะครับ ครับ และจะทำให้ลูกนะครับ สมบูรณ์นะครับโตเร็วนะครับ ถ้าให้น้ำ เพียงพอนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะต้นใหญ่แบบนี้นะครับ ต้องการน้ำเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ควรให้ทุกวันนะครับ ควรให้ทุกวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ให้น้ำนองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับในการให้น้ำ ทุกครั้งนะครับแล้วก็ให้ทุกวัน อาจจะเป็นเช้าเย็นก็ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับต้นใหญ่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ